นนเก็บขยันนิดก็เก็บขยับหน่อยก็เก็บแล้วก็บตตกี้เนี่ยพี่ดาให้ไม่รู้ เอวจังเลยทำไมวันนี้ห้าวันเล็กนี่ก็ไปไปไปมาบ้างมาบ้านว่าอาจจะเป็นเยี้ยวอุตสาห์บอกให้เป็นรถพังหาไม่ได้ไม่ได้บอกรถนั่งๆแล้วก็จะกลับที่ไป้อยาสมุนไพร ชื่อชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเชนารีอรมอมะแออยู่ที่ทบันดังสัายาลาพูนโอเคครับอขอบคุณ